สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาชมวิธีการสาธิตติดตั้งระบบ ground ในอินเวอร์เตอร์ High Volt นะครับโมเดล Green X ที่ถูกต้องกันนะครับ ก็คือเราจะแนะนำนะครับ ในกรณีที่ ไม่มีการไฟฟ้าเข้ามาร่วมนะครับ ตัวเครื่องอินเวอร์เตอร์เนี่ยจะมี port terminal นะครับตำแหน่ง ground อยู่ในเครื่องนะครับ หรือ ตำแหน่ง ground ด้านข้างเครื่องด้านล่างนะครับ จะแนะนำให้ลูกค้าติดตั้ง ground ที่จุดนี้ทุกครั้งในการติดตั้งระบบนะครับ สาเหตุเพราะอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันในกรณีถ้าเราไม่ติดตั้งระบบ ground นะครับ อันนี้เราทำการจำลองต่อแบตเตอรี่แล้วก็ standby เครื่องนะครับ โดยที่ยังไม่มีการไฟฟ้าเข้ามาร่วมนะครับเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่ากรณีถ้าเราเปิดเครื่องมาแล้วเนี่ย ถ้าไม่มีระบบ ground นะครับ จะเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเรามาดูนะครับ output ของอินเวอร์เตอร์เนี่ย เมื่อเราทำการเอาตัวไขควงวัดไฟหรือ check lamp นะครับทำการเช็ค จะสังเกตได้ว่ามันมีไฟออกมา 2 เส้นนะครับ ทั้งขาลาย แล้วก็ขา neutral นะครับ อันนี้เราวัดที่ขาลายเสร็จแล้วก็เราจะวัดที่ขา neutral นะครับ จะสังเกตว่ามันมีไฟ ออกมาทั้งสองเส้นนะครับ วิธีแก้นะครับก็คือเราจะต้องติดตั้งระบบ ground นะครับ ลงไปที่ตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ ในตำแหน่ง terminal ด้านในที่เป็นตำแหน่ง ground นะครับ อันนี้เราจะทำการเชื่อมระบบ ground โดยผ่านเบรกเกอร์จำลองนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเชื่อม ระบบ ground ไปที่หลัก ground โดยการเปิดเบรกเกอร์ครับ จากนั้นเดี๋ยวเรามาลองวัด ไฟนะครับที่ตำแหน่งเบรกเกอร์ output ของอินเวอร์เตอร์นะครับว่าไฟมันหายไปหรือยังนะครับ ตอนนี้วัดที่ขาลายมีไฟนะครับ เดี๋ยวเราลองวัดที่ขา neutral ไฟที่ขา neutral หายไปแล้วเท่ากับว่าพอเราติดตั้งระบบ ground สมบูรณ์เนี่ย ไฟจะออกมาแค่หนึ่งเส้นนะครับ ที่ขาลายนะครับ แต่ทีเนี้ย เราจะไม่แนะนำนะครับ ให้เอาระบบ ground เนี่ย มาจำที่ neutral โดยตรงของ output inverter นะครับ เพราะสาเหตุอะไร ในกรณีที่ เราทำการต่อการไฟฟ้าเข้ามาร่วมในระบบเนี่ย เราจะสาธิตให้ดูนะครับผมขอปิดเบรกเกอร์ระบบ ground ลงก่อน แล้วเราจะมาจำลองกันนะครับว่า เราป้อนไฟฟ้าเข้ามาในเครื่องนะครับ โดยผ่านตัวเบรกเกอร์นะครับ ตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ RCBO นะครับ หรือกันดูดอันนี้เราทำการยกเบรกเกอร์การไฟฟ้าเข้ามาในระบบนะครับ โดยผ่านชุด protection ด้านบน นะครับ จากนั้นเดี๋ยวเราจะทำการเปิดเบรกเกอร์ เดี๋ยวเรามาดูที่หน้าเครื่องอินเวอร์เตอร์นะครับ ตอนนี้ไฟตำแหน่งการไฟฟ้ามา standby ซึ่งตอนนี้เราตั้งค่าเครื่องให้ ใช้ไฟฟ้าเป็นหลักนะครับ พอไฟฟ้าเข้ามาที่ระบบ ไฟฟ้าก็จะเชื่อมพร้อมจ่ายโหลดนะครับทีนี้เรากลับไปดูที่ระบบ ground นะครับ ในกรณีที่ ผมบอกว่า เราไม่แนะนำให้ jump ground ที่ AC out ของอินเวอร์เตอร์เพราะอะไรเพราะว่าในกรณีถ้าเรามีการไฟฟ้าเข้ามาร่วมเนี่ยนะครับ และเรา jump ground นะครับเรา jump ground ที่ AC out ที่ตำแหน่ง neutral นะครับ จะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเราไปดูนะครับพอเราเชื่อม ground เข้าไปในระบบ เบรกเกอร์นะครับที่เป็น RCBO ก็คือการไฟฟ้านะครับที่ต่อเข้ามาเนี่ย จะทำการทริปลง หรือพูดง่ายๆคือไฟรั่วนะครับไฟจากการไฟฟ้า ได้รั่วกลับออกมาที่ ground ในขา neutral output ที่เราต่อ เดี๋ยวเราทำการปิดระบบ ground ลง และเราเปิดตัว เบรกเกอร์ไฟฟ้าเข้ามาใหม่นะครับ จากนั้นเราจะลองใช้ ground ตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับก็คือ ตำแหน่ง terminal นะครับของอินเวอร์เตอร์นะครับไปลง หลักดินแทนเดี๋ยวลองยก ground จำลอง สังเกตว่าตัวเบรกเกอร์นะครับ ที่เป็นกันดูดจะไม่ทริปนะครับ อันนี้คือการต่อระบบ ground ที่ถูกต้องนะครับในกรณีที่มีการต่อการไฟฟ้าเข้ามาร่วม และลูกค้าถามว่าเอ๊ะแล้วทำไมเบรกเกอร์กันดูดมันถึงทริปเดี๋ยวเราจะกลับไปดูที่ตัว main breaker กันดูดอีกครั้งนะครับ เราจะทำการเปิด ตัวเบรกเกอร์ CB ธรรมดาขึ้นมาซึ่งตัวนี้เราทำการต่อขนานกันอยู่หรือเรียกว่าบายพาสนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการยกเบรกเกอร์ตัวนี้ขึ้น นะครับ และเดี๋ยวผมจะทำการจ่ายโหลดให้ดูนะครับว่าทำไมไอตัว RCBO เนี่ย มันถึงทริปลง ผมจะทำการเปิดโหลดนะครับ ตอนนี้เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ เราใช้งานอยู่ที่ 1,500 วัตต์ เราจะเอาคลิปแอมนะครับไปจับที่ ไฟการไฟฟ้าเข้ามาที่ขาลายนะครับ เพื่อดูว่า ตอนนี้นะครับโหลดใช้งานกระแสอยู่กี่แอมป์ ตอนนี้ขาลายเราวัดได้ 7 แอมป์นะครับเดี๋ยวเราไปวัดที่ขา neutral นะครับ ขา neutral วัดกลับได้ 6 แอมป์นะครับ ซึ่งหมายความว่าถ้าเราต่อนะครับเราต่อกราว จ้ำที่ตำแหน่ง neutral ของ output inverter เนี่ยจะทำให้ ไฟมันรั่วหรือไฟแยกทิศทางนะครับกระแสไหลไปลงหลักกาวด้วยนะครับเราจะคลิปแอมป์คล้องที่หลักกาวนะครับ จะมีกระแสวิ่งอยู่ประมาณ 0.8 แอมป์ อันนี้คือเป็นสาเหตุที่ให้ตัวเจ้าเบรกเกอร์การไฟฟ้าหรือตัวกันดูดตัวนี้ทริปลง นะครับ ทีนี้เราจะลองเปลี่ยน นะครับเราจะเอาคลิปแอมป์จับเหมือนเดิม นะครับ เดี๋ยวเราจับด้านล่างนะครับเอาคลิปแอมป์จับด้านล่างอันนี้คือเส้นที่วิ่งลงหลักกาวนะครับ แล้วผมจะลองเปลี่ยนนะครับ การเชื่อมหลักกาวจาก neutral เนี่ย ไปเชื่อมที่ตรง terminal ของเครื่องนะครับ สังเกตว่าจะไม่มีกระแสวิ่งรั่วลงไปที่ดิน นะครับ ทำให้ตัวเบรกเกอร์การไฟฟ้าเนี่ย ยกขึ้นได้ปกตินะครับ อันนี้ก็เป็นการสาธิตวิธีการ ต่อระบบกาวที่ถูกต้องนะครับก็คือแนะนำให้ลูกค้าต่อที่ช่อง ตำแหน่ง ground นะครับตรง terminal ด้านในของตัวเครื่องนะครับหรือ ตำแหน่ง ground ด้านข้างเครื่องนะครับใน รุ่นระบบ high volt ของทาง Apple Green นะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะมีการไฟฟ้าร่วมหรือ ไม่มีการไฟฟ้าร่วมนะครับวิธีแก้ output ไฟออก2เส้นนะครับ ก็เราจะแก้โดยการ ลง ground ที่ตำแหน่ง terminal นะครับหรือตำแหน่ง body ข้างเครื่องเท่านั้นนะครับ วันนี้เราก็มาสาธิตการรีวิวการติดตั้งระบบกาว ที่ถูกต้องให้ชมเพียงเท่านี้ครับแล้วก็เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าเกี่ยวกับการ test ระบบต่างๆโอเควันนี้ก็ขอจบ การสาธิตเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ